วอลไฮคือวอลไฮครับ ถ้าเขาได้เล่นมาคือไหลยาวอุ้ย
พีเจ ลองเล่นอีกแล้ว
อ่ะได้เดี๋ยววิ่งนะตัวนี้
มาแต่ว่าด้านหน้ามีลิกกี้รออยู่แต่ทุนายอยู่ตรงหน้าแบบนี้รอดยากจริงครับโดนจังหวะบอกว่าป้องครับ damage สุดท้ายก็ปิดไปสามสิบมาครับเพราะว่า tower ยิงไปทีเดียวนะเมื่อกี้
บง
อย่าให้มีครั้งที่สองนะถ้ามีครั้งที่สองนะครั้งมีครั้งที่สอง
นัว ใช้ได้เลย
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาดอ๋อได้ได้แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
มีเหลือง
ไม่สามารถที่จะเป็นสายทองให้กับพวก mage หรือว่า fighter ที่เน้นบุกคุกวงแล้วเจไดพลิกขึ้นหน้าเลย stack มีนิดเดียวนั่นเองครับ
โอ้ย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 
เดี๋ยวยันกันระวังซ้อนลงมาเปิดเกมบอลไว้ก่อนด้านหลังเดวี่รออ้อมมาแล้วไอเมเบอร์เปิดน้ำล่องมาหมกไปสามเอเจเตอร์มาตรงนี้การันตีสกอร์ไปแน่นอนครับตัวของทางเจก็จะรอดยาก
แกไม่รอดแน่ เอาตายครับ
คนที่ไม่รู้จักความเจ็บปวด จะไม่รู้จักความสงบที่แท้จริงพายเทพพิชิตฟ้า
ปิดหลังหนึ่งตัวจากฝั่งป๊อกป๊อกช่วยตรงนี้ไปหมดครับสองคน
มาฮะคาซิกมาเทนพยายามวิ่งไล่มาแต่ได้เท่านี้ครับแต่ยังโดนบีบแมปอยู่ดีครับ
โอ้พี่เจ
เอ้ยแล้วจังหวะนี้เข้ามารับใส่ครับผมตัวแข็งก็ยังทันอยู่ครับแต่ด้านขวาตรงนี้โดนตัดเข้าไปแล้วครับมีชุบมาจากพีเจอยู่เหมือนกันไวบิฟรีตัดเข้ามาด้านในไม่ได้เล่นเกมส่วนด้านขวากับได้อยู่ไหมฮะเหมือนมันจะได้ไหมไม่ได้ด้วยครับโอ้
พอได้ลุ้นนิดหน่อยนะครับตัวทางเคลซีแต่ว่าตอนตัดรุ่นในน่ะไม่กล้ารำสุดเพราะว่าหยานะมาถึงจุดเกิดเหตุแล้วแต่ว่าตอนนี้เดินเข้ามาเล่นไปฝั่งเดียว
โอ้ยเดี๋ยววิ่ง
괜찮아요
ใหญ่มาเรียบร้อยครับตรงนี้
อ้าวโดนตบ
ตรงนี้ของกลางฟิกหม่งเข้ามา ก่อนเดี๋ยววีจัดชุดใหญ่ใส่เต็มมาตรงนี้แต่ว่าบาสคุงดักหน้าไว้โดนลิกกี้โดนชุดใหญ่มาตรงนี้ต้องจ่าย flicker ไว้ก่อนครับแต่ว่าตัวเดวี่เสียก็เกิดไปก่อนแล้วตรงนี้เสียก็เกิดเหมือนกันเล่นอยู่ข้างหน้ามาแล้ว tower ด้านในแต่
มาทะลุเกาะตรงนี้มาไม่มีปัญหาเอาแล้วฮะคนเดียวคิวสองไปว่าแต่ว่าคิวเข้าคิวสามไหลไปเรื่อยๆกดกรอบตรงนี้ทิ้งไว้แล้วลำมาลำอย่างตึงลำทุกอย่างแต่ว่าแทงเป็นของกระต่ายเอตรงนี้มาฝั่งของอยู่ขึ้นมาเป็นแข็งยืนเป็นแข็งมาไม่มีปัญหาแล้วตรงนี้ลำมาแบบเพลินๆทีมกลางครับแล้วคุณได้ทีไปต้องขึ้นบอลครับที่ยืนให้อยู่ต้องทีมกลางทีมกลางใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนรอก่อนต่อยไปหนึ่งพันสองพันสามพัน
หวานเจี๊ยบ
โอกาสเสีย tower ตรงกลางศูนย์แล้วอามอนพียืนค้ำไว้ก่อน
ปราณวารี กระบวนท่าที่สามกระแสน้ำไร่ลำ
และฝั่งตรงนี้ถ่ายมารีสกิลให้ด้วยข้างหลังเหมือนปอกป๊อกจะเข้ามาล่วงแล้วเหมือนเมดสาวคนนี้จะล่วงลงไปกระต่ายเอเหลือเลือดไปเยอะมากปอกป๊อกบอกว่าจะเอาสุดและไล่ต่อถามีตรงนี้บอกเลยว่านาทีบาปซื้อก่อเกิดแบบสุดแต่ว่าตรงนี้โดนสโลจากนูนูไปโดดข้ามขื่อมาตรงนี้ไม่มีปัญหาที่เดียวกับตรงนี้กับจอยเล็กที่โดนเก็บมาเหมือน
ห้ามหนีนะเจ้าขี้คลาด
เฮ้ยหลับ
กันและยิงสวนมาแล้วสวนมาตรงนี้สวนเลย
ยังหลับอยู่เอา
อย่าหนีนะ